วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนในมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติที่โรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการภายใต้ศูนย์ประสานงานหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูลส่วนกลาง กรมการแพทย์ โดยมีรองอธิบดีกรมการแพทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและหน่วยงานต่างร่วมพิธี สำหรับโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล ให้บริการสาธารณสุขทั้งเชิงรับและเชิงรุก ตลอดจนบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยโครงการครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ประสานงานหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูลส่วนกลางกรมการแพทย์ในการขับเคลื่อนกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนสนับสนุนทางวิชาการให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเครือข่ายเพื่อเข้ารับการอบรมสาขาผู้สูงอายุ สาขาพัฒนาการเด็กและสาขาทันตกรรม นับเป็นโอกาสอันดีของบุคลากรสาธารณสุขและประชาชนในพื้นที่อย่างยิ่ง โอกาสเดียวกันนี้องคมนตรีได้มอบอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการให้กับผู้ป่วยและรับฟังการดำเนินงานของโรงพยาบาลพระทองคำต่อจากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล 2 สาขาประกอบด้วยสาขาโรคผิวหนังและสาขาการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งภายในโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ก่อนเดินทางกลับ